Bailamos.
แรง
Forever bailamos.
ยัง Te quiero amo amigo ตรงนี้
Como te quiero,
อ่า
como te quiero, como te quiero,
มา
como te quiero,
อ่า
como te quiero.
ดูตัว
Te quiero.
เหนื่อย บิวเหนื่อย อย่าลืมท่อนข้างหลังดิท่อนข้างหลังอ่ะอย่าลืมดิ
อ๋อครับ
เออเมื่อกี้เข้าเร็วไป
อ๋อแล้วพอเข้าฮุกชอบเร็ว
เข้ากูแล้วเร็วไป
ตรงเนี้ย bailamos อันเนี้ยชุดแรกอะลูก
Te quiero, amor mío.
เราจะรีบอะไอ้ตรงท่าเนี้ย
อ๋อครับ
เราชอบรีบ
ให้มันตรงกับจังหวะพอดีลองช้าๆดูลองช้าๆ bailamos ดิช้าๆนะ
Bailamos.
ช้าๆอย่าเพิ่งหนึ่งสองสาม
Bailamos.
ปั๊บปั๊บ
Let the rhythm take you over.
หนึ่งสองสามสี่
Bailamos.
Te quiero amo amigo bailamos หนึ่งสองสามสี่
Bailamos. Wanna live this night forever.
ออกมา
Bailamos. Te quiero, amor mío. Te quiero.
เออเนี่ยเพราะท่าเขาล็อกไว้ให้มันพอดีกับคำแล้วครับงั้นเราต้องเอาให้คมให้ได้
เออ
ต้องมานั่งทำท่าซะด้วย
ลองทำมั้งลูก แบบว่าอะไรนะ
ฟิตฟิต
ขึ้นว่าอะไรนะ
Tonight we dance.
Tonight we
Tonight we dance.
จังหวะ
Tonight we dance.
ดีสั้นไป
I live my life within your hands.
เหมือนกัน
We take the floor.
ถูกต้อง
Nothing is forbidden anymore.
ดี
Don't let the world in outside.
แม่ตาม ท่า
Don't let the moment go by.
แค่
Nothing can stop us tonight.
มาขาหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
Bailamos. Let the rhythm take you over. Bailamos.
สองสาม
Te quiero, amor mío.
หนึ่งสองสามสี่
Bailamos.
ไขว้
Wanna live this night forever. Bailamos.
อก อก
Te quiero, amor mío. Te quiero.
เออ
คำสั้นๆตอนแรก
สั้นไว้นิดนึงลูก
สั้นนิด
ไม่งั้นมันจะมีแต่ยาว ทีนะเสา ไม่ค่อยเพี้ยนแล้วล่ะลูก
บายแล้วไม่เพี้ยนแล้ว เอาให้คมๆลูกคมๆบวกกับท่าชัดๆ
ลองถือไมค์ไปด้วยนะแล้วจินตนาการว่าอีกมือนึงก็ไม่ได้ถือนะ
เออ
คืออีกมือนึงก็ทำงานไปตามปกติเอาไมค์มาถือด้วย ไม่งั้นคงไม่ได้ยินเสียง
เออใช่ ไปดูลิฟต์เลย A